เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับว่าวควาย ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น และก็มีเสน่ห์ของชาวจังหวัดสตูลค่ะ ว่าวควายหรือที่บางคนเรียกกันว่าว่าวหัวควายค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของว่าวประเภทนี้มีลักษณะคล้ายกับควาย คุณผู้ชมดูสิคะ เหมือนไหมคะ โดยท่าทางก็เหมือนควายกำลังก้มเล็มหญ้าอยู่เลยค่ะ
สตูลนาเยอะ ใช้ควายไถนา ทีนี้พอเสร็จจากหน้านา ก็นึกจะทดแทนบุญคุณควายที่เราไถนามันมาทั้งปีอ่ะก็เลยพาควายไปเลี้ยงกลางทุ่งแล้วก็นั่งจินตนาการควายมันกำลังก้มกินหญ้า ใช่ไหมจมูกมันลงข้างล่าง
ตัวว่าวควายจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งส่วนหัว เขา จมูก และก็หางค่ะ และเมื่ออยู่บนท้องฟ้า ว่าวควายก็จะส่ายไปส่ายมา เหมือนนิสัยของควายอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีเสียงร้องด้วยล่ะค่ะ โดยเสียงก็เกิดจากส่วนที่เรียกว่าแอกที่ติดอยู่ด้านหัวของว่าวควายค่ะ
ติดที่หัวเนี่ย เนี่ยเสียบกันในนี้ อ่าเนี่ยมันจะมีตัวล็อกของมันตอนจะจะขึ้นอ่ะ ตอนจะแข่งขันอ่ะ ต้องใส่ตัวนี้อย่างว่าควายนี่ขึ้นสูงไม่ได้เพราะมันหนักตัวเนี้ย แต่มันเหวี่ยง ซ้ายขวาซ้ายขวาถ้าคนทำว่าควายไม่ไม่ไม่ ไม่สาย คนนั้นยังไม่ใช่ช่างก็ว่าควายมันต้องสายซ้ายขวาเท่ากัน หมุนเป็นเลขแปด
ถึงว่าวควายนะคะจะยังมีคนนิยมเล่นกันอยู่เนี่ย แต่ว่าคนที่สามารถทำว่าวควายนั้นมีเพียงไม่กี่คนค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือลุงเวียงตั้งรุ่ง ประธานชมรมว่าวจังหวัดสตูล ลุงเวียงนะคะ เริ่มทำว่าวควายมาตั้งแต่อายุห้าขวบเลยค่ะ ฝีไม้ฝีมือนะคะ ก็ได้รางวัลการประกวดการแข่งขันว่าวควายทั้งประเภทสวยงาม แล้วก็เสียงดังมาหลายสมัยเลยค่ะ โดยวิธีการทำว่าวควายของลุงเวียงนะคะ ก็ยังเป็นแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา แต่ละขั้นตอนนะคะ ต้องมีความละเอียดประณีต เพื่อให้ว่าวนั้นมีความสง่างาม แล้วก็สวยงามเมื่ออยู่บนท้องฟ้าค่ะ ให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกไม้มาทำเป็นโครงว่าวที่ต้องใช้ไม้ไผ่สีสุกเท่านั้น เพราะนอกจากจะเป็นไม้ไผ่ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการทำว่าวควายแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นไม้มงคลอีกด้วยค่ะ
คือถ้าทำแล้ว มันจะมั่งมีสีสุขพอคนสมัยโบราณพอเล่นเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในยุ้งข้าวอายุอย่างน้อยต้องห้าปีอ่าถ้าไม่แก่มันจะนิ่มไม้ไผ่ที่แก่ มันจะมีสปริง อ่ายืดหยุ่นได้พอโดนลมโค้งไปมันก็กลับ โค้งไปแล้วกลับเอามาตากแดดไว้เป็นปีตากแดดแล้วกลัวมอดมันจะกินถ้าไม่แห้งอ่ะ แล้วต้องเอามาเลือก บางอันก็คดต้องมาดัดใช้ตะเกียงดัด มีเครื่องมือดัด โอ้ยังไงเอาเอาได้เอาได้หมด
เริ่มจากการเหลาไม้ทำส่วนโครงแกนกลางที่ต้องให้ตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะก็ต้องดัดด้วยความร้อน จากนั้นก็จะเหลาไม้ไผ่เป็นส่วนต่างๆค่ะ เมื่อได้ไม้ไผ่แล้วนะคะ ก็ต้องนำมาเหลาจนได้ขนาดที่พอเหมาะ อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญของการทำว่าวควายนะคะ ก็คือการขึ้นโครงว่าวที่ต้องเป๊ะ ให้ได้สัดส่วนที่สมดุลกัน เพราะถ้าโครงว่าวไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ว่าวก็จะไม่ขึ้น หรือถ้าขึ้นไปแล้วก็จะมีท่าทางที่ไม่สวยงามค่ะ
เนี่ยพอเราเราแบ่งเสร็จแล้วก็มาโค้งโค้งเท่ากันวงเขาแล้วก็ชั่งน้ำหนัก เนี่ยข้างนี้ยังหนักอยู่ เราก็ขูด
เมื่อได้โครงว่าวควายแล้วนะคะ ก็ต้องนำเชือกมามัดเป็นตาราง ซึ่งแต่ละตารางนั้นนะคะ ก็ต้องมีขนาดเท่ากัน ก่อนจะนำกระดาษฟางข้าวมาติดค่ะ
เท่ากันหมด วัดหมด ถ้าหกเซนก็หกเซนเท่ากันหมด อ่าเพื่อดึงดึงกระดาษ พอเวลาไปโดนลมแรงๆมันจะได้ดึงช่วยดึงไว้หางก็เนี่ย มันจะมีผู้ใช้กระดาษตัดเป็นผู้แล้วพันพันพัน อ่าเหล็กก้านล่ม เผื่อถ่วงน้ำหนักถ้าไม่งั้นมันกินเอกเยอะมันจะขึ้นยาก ไอ้ตัวนี้เป็นตัวถ่วงหางอะ แล้วก็แปะลาย
การตกแต่งลวดลายนะคะ ก็จะเป็นการติดกระดาษแบบนี้ หรือเป็นการวาดภาพลงไป ก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของค่ะ เพราะแต่ละขั้นตอนนะคะ มีความละเอียดประณีต แบบนี้ไม่แปลกใจค่ะ ว่าทำไมการทำว่าวควายนั้นถึงใช้เวลาเป็นสัปดาห์จนถึงหลักเดือนเลยค่ะ
ก็ยากทั้งหมดเลย ก็ดวงทำเกือบเดือนอ่ะกว่าจะได้สวยงามแบบนี้ต้องมานั่งแปะดอก
และในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่จังหวัดสตูลกำลังจะมีการจัดงานเทศกาลว่าวนานาชาติ ใครที่สนใจอยากจะมีว่าวควายเพื่อไปเล่นในงาน จะเป็นโครงว่าวควายแล้วไปตกแต่งเอง หรือจะสั่งซื้อเป็นตัวที่เสร็จสมบูรณ์พร้อมเล่น รวมไปถึงใครอยากจะลองทำเพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานภูมิปัญญา ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ลุงเวียง ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
เนี่ยผมต่อเติมบ้านเพราะอะไรเพราะ ผมตั้งชมรม ผมเป็นประธานชมรมว่าวจังหวัดสตูลตั้งขึ้นมาเพื่อ ส่งเสริมบางคนก็ว่าอนุรักษ์ส่งเสริมต่อยอดให้เด็กๆมันรู้ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาสั่งสมมาตั้งแต่โบราณน่ะ มาถ่ายทอดให้เยาวชน